สวัสดีค่ะสกายเองนะคะ
สวัสดีค่ะหม่ามี้เองนะคะ
และวันนี้แบบชื่อว่า
<laughs> เราจะมาเล่นเกมโลกาไลเวอร์วันนี้นะคะเราจะพามาซื้อบ้านพูลวิลล่าบ้านพักร้อนอากาศนั่นเอง
นี่ ซึ่งมีสระน้ำด้วยค่ะทุกคน
อ่าหม่ามี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับเสียงตอบรับกับคลิปที่แล้ว อี พี สาม ของเรากับบ้านพูลวิลล่าหลังนี้ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะ ว่าก่อนจะเป็นบ้านพูลวิลล่าในครั้งที่เราลงคลิปใน อี พี สาม ไปแล้วเนี่ย ก่อนหน้าเนี่ยบ้านนะคะ เราตกแต่งกันยังไง
ตกแต่งแบบกลางสวยงา
อ่าอันดับแรกเราก็เริ่มต้นที่การตกแต่งในห้องน้ำกันก่อนเลย
ม ใช่ห้องรับแขกก็อยู่ข้างน่าจะมีห้องนอนแล้วก็ห้องครัวแล้วก็แล้วก็ห้องอาบน้ำแล้วก็มีมีห้องรับแข
โอเค
กแล้วก็มีห้องให้ให้ส่วนตัวของผู้ใหญ่มาว่ายน้ำแล้วก็เด็กด้ว
ว้าว
ย
บ้านหลังนี้เป็นบ้านครอบครัวที่แท้ทรูอ๋ออีกอย่างนะคะเฟอร์นิเจอร์นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าในห้องรับแขกเนี่ยก็จะมีของเด็กด้วยนะ อย่างที่
นี่ห้องรับแขกก็มาแล้ว
อ่าสำหรับคนที่ยังไม่เคย
ห้องครัวก็ติดกับกับห้องนอนได้ไหม
อ่า ได้ได้ได้ค่ะ อ่า โอ้อยู่ในพื้นที่เดียวกันไปเลย
ไม่มีที่กิน
โอเค ได้ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ใครยังไม่ได้ไปดู อี พี สาม ของเรานะคะ ว่าเราเล่นเกมอะไร เอ้ย ว่าเราเล่นกันยังไง ก็เดี๋ยวไปมีละครสั้นยังไงก็ไปดูตติดตามกันเลยนะ ในอี
อืม
พี สาม นะ แล้วก็ฝาก อี พี สี่ ของเราในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนี่
ใช่ค่ะอันนี้คือ
โอเค
อี พี สี่แล้วนะ
เออ ของโทก้าไลเบอร์นะ ตอนนี้เราก็เอาพรมนะคะมาวางตามจุดต่างๆ
เนี่ย นี่ไง นี่ติดห้องกินเรากันเลย
<laughs> อ่า พรมก็น่ารักนะ ตุมิตุมิอยู่นะ
ตะมุตะมะ
ตะลุตะลิ
ตะมุตะมะ
อ้าว ถูกแล้ว <laughs>
มะผิดแล้ว
เอาเหรอ โอเคนะคะ
ตะมุตะมิ
ทุกคนนะคะดูหมอน
เมื่อกี้
อุ้ยนี่อุ้ยลายสีพื้นห้องมาแล้วนะคะ
อ่ะ
ตอนนี้ พี่สกายก็เริ่มไล่วางสีห้องแล้ว โอ้ ห้องน้ำสีนี้ทำให้ดูสว่างขึ้นเยอะเลยนะคะ
นี่
โอ้ สวยมาก
ห้องน้ำ
อืม
ต่อไปก็ห้อง
ครัว
ห้องครัวกับห้องนอน
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเริ่มลงสีพื้น ทำผนัง ทำพื้นนะคะ แล้วเราก็มาดูกันค่ะ ว่าสระข้างนอกเป็นไง
Yes
อ่า
Let's go กันเลยนะคะ
<laughs> ตอนนี้นะคะ เราก็มาดูกันซิว่าที่สระนะคะ เราต้องวางตกแต่งอะไรเป็นพิเศษบ้างนะคะ
คือจริงๆวิสกายจะวางน้ำไว้ให้กินด้ว
อ๋อ โอเคค่ะ
ย
ก็จะมี
เพื่อเป็นเสบียงเอาไว้เผื่อร้อน
อ๋อ เวลา
มีน้ำให้กินเย็นเย็น
อ๋อ ลงสระเสร็จก็ หลังจากเล่นสระน้ำเสร็จก็ขึ้นมาดื่มน้ำเย็นๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ถ้าใครร้อนก็ขึ้นมาดื่มน้ำก็ได้ ถ้าใครมาพักแดดอยู่ก็แล้วร้อนอ่ะ
อืม
ร้อนก็มากินน้ำได้นะ
อ้าว แบบนี้เลย สะดวกสบายสุดๆไปเลยนะคะ
ใช่
บ้านพี่สกายนี่
<laughs>
<laughs> โอเค ตอนนี้นะคะก็วางเตียงแล้ว แต่ว่าเตียงมันดูเหลื่อมกันยังไงก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวรอพี่สกายจัดอีกทีหนึ่งว่าจะวางไงโอ้โห
แต่อันนี้คือจะว่า อันนี้คือจะออก อันนี้คือจะนอนแยกเตียงกันนะคะ
อ๋อ นอนแยกเตียงกันนะคะ ตอนนี้ก็มาตกแต่งผนัง เอ พวกชั้นวางของที่ติดผนังนะคะ
นี่เอาทีวีมาด้วยแล้วก็เอาพัดลมมาด้วยสิ
แล้วก็มี โอ้ย บ้านตากอากาศเราก็ต้องมีพัดลมนะ
นี่มีเครื่องแต่งหน้าด้วย
เออ มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ก็วางโต๊ะเครื่องแป้งกันไป อ่ะ ตอนนี้นะคะ
งงอยู่ช็อกฟิลอยู่อ๋อและ
เอา <laughs>
อ๋อเลือก
อ๋อเลือก
เลือกพรม
อ๋อ เลือกพรมใหม่ วางห้องครัวอีกครั้งเหรอ
อืมวางใหม่
วางใหม่ เมื่อ เมื่อ เมื่อกี้นี้ห้องครัวไม่ถูกใจนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางใหม่แป๊บนึง อ่ะ ตรง ตรงมีโต๊ะตรงกลางเก้าอี้ก็มาแล้วนะคะ ตอนนี้ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนผนังครัวใหม่ไหม
ขึ้น
หรือไม่เปลี่ยนละ โอเคแล้วแบบนี้
น่าจะเปลี่ยนอ่ะมั้ง
อ่า เดี๋ยวลองดูนะคะ
ไม่รู้จัก นี่มีอาหาร
ว้าวขนม
มีอาหารน้องหมากับน้องแมวด้วย
<laughs> แต่เราต้องไปหาน้องหมากับน้องแมวมาก่อนนะคะ เราซื้อแต่อาหารมาก่อนไม่ได้นะคะลูก
คนจริงพี่ฝนพี่แอกเขามีน้องโบแล้วก็ปุ๊กปิ๊ก
โอ้โห ก็ตอนนี้นะคะ แอบอ้างพี่ฝนกับพี่เอกตลอดเลยนะ ว่าชอบดูคลิปพี่ฝนกับพี่เอกแบบสุดๆไปเลยค่ะ มีเวลาว่างไม่ได้
แล้วก็พี่นิว แต่พี่นิวก็ไม่มีสัตว์เลี้ยง
อ๋อ แล้วใครอีกคนนึงคะที่พี่อันดาชอบมากที่สุด
นั่นก็คือพี่อ่านั่นก็คือพี่แป้ง พี่แป้งพี่กายรู้
<laughs> อุ๊ย
เพราะว่าพี่แป้งนะนาของพี่สกายบอกว่า ว่าคือพี่แป้ง
อ๋อ
นะคนที่ดูอยู่
ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่สกายก็มาจัดห้องครัว
รู้สึกพี่สกายจะดูพี่แป้งบ่อยมากเลย
<laughs> ตอนนี้ก็พานอกเรื่องไปนิดหน่อยนะคะ หลังห้องครัว เอ ห้องน้ำพี่สกายน่ารักมากเลยค่ะทุกคน ดูสิ มีแบบว่าพวกชั้นวางเป็นตัวโชว์เป็นเครื่องแบบทะเล
เป็น
โอ้ เดี๋ยวก่อน
นี่
ในห้องน้ำเราจะมี เอ่ม มันรกไปไหม
ไม่เลิก
มันจะเปียกไหม เอาโซฟาไปไว้ในห้องน้ำอ่ะ
ไม่เปียก
แล้วกระเป๋าเดินทางไว้หน้าบ้านเหรอคะ
เอออ๋อเป็นเก็บสำรองไว้
อ๋อ พี่สกายคะไอ้สีขาวๆนั่นมันคือเปนะคะลูก
ตอนที่
หนูเอาเปไปแขวนอยู่บน
ไม่ใช่
มันคืออะไรคะ
มันคือมันคือแบบที่ห้อยที่ห้อยตกแต่งบ้าน
อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่เป
<laughs> มัมมี่ I'm sorry นะคะ
เป
โอ้
เปมันจะเป็นแบบที่นอนไง
อ๋อ เปียมันจะเป็นแบบที่นอน
มั่วแล้ว
ว้าย มัมมี่ I'm sorry ตอนนี้นะคะ
มั่ว
ห่วง
เปเป็นที่นอน
โอเค ห่วงยางก็คือเต็มมากนะคะ ไม่รู้จะวางอะไรเยอะแยะนะคะเนี่ย
นี่มีมีมีบอลด้วย
มีก่อ มีก่อกองไฟข้างสระน้ำด้วยนะทุกคนดูสิ
อ๋อ สามารถมานั่งแคมปิ้งที่บ้านก็ได้
อ๋อ มันรกแบบน่ารักอะ หม่ามี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมมันดูรกนะคะ แต่มันก็ดูน่ารักแบบงงๆ เหมือนกันนะเนี่ย
พี่กายอาจจะแต่งน่ารักหน่อย
อา
นี่มีบอนอยู่นะ ถ้าใครอยาก ถ้าใครจะนอนที่ที่แบบไม่ต้องแบบมีเตียงก็ได้นะ
อา
นอนแบบชิวๆก็ได้
นอนแบบชิลๆไปเลยที่พื้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
<laughs> โอเคค่ะ เราก็มาจัดโต๊ะเครื่องแป้งกันนะคะ โต๊ะเครื่องแป้งต้องใช้งานอะไรบ้างเนี่ย
นี่นี่
โอ้ย น่ารักมากเลยเนี่ย เป็นคนที่ชอบของกระจุกกระจิกกระจิกกระจุกกระจิกกระจุกน่าดูเลยนะ
นี่ กระกิกิโก
<laughs> กระดุกกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
กิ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 โกระกระ
เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้นี้แม่ มัมมี่เห็นหนูเอากีตาร์ไปไว้ในลิ้นชักเหรอ มันยัดลงไปได้ยังไงอะคะลูก
ก็มันปิดได้เองเลย
โอ้ย งงใจมาก
เราแค่
โอ้โห หนู โต๊ะนี้มันเหมือนจะไปลงทะเบียน
อันนี้คือ อันนี้คือโต๊ะที่อยากจองบ้าน
อ๋อนี่เราจะเปิดบ้านให้เช่าแล้วเหรอคะเนี่ย
โต๊ะ ถ้าใครอยากจอง เออใช่
โอ้ยตายแล้ว เปิดบ้านให้เช่าก็มาแล้วนะคะทุกคน
นี่ เราสามารถถูก็ได้ นี่แต่งแต่งแต่งที่เช่าบ้านด้วย
ตอนนี้ก็คือในบ้านมีเตียงสองเตียงนะคะ ใครสนใจนะคะ เราเปิดให้เช่าบ้านค่ะ
ใช่ อันนี้ห้อง ถ้าใครอยากจองห้องไหนก็จองไปเลย
อา
ถ้า ถ้าใครอยากจองบ้านไหนก็จองเลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะ
นี่คือถู
บ้านเราก็เริ่มดูเต็มๆแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะไปเอา
เมื่อกี้ลบมีดไปแล้ว
คนมาอยู่บ้านกับเรา
นี่ไงมีน้องเด็กด้วย
อา เดี๋ยวเรา
ลบใหม่
อา เดี๋ยวเราจะเลือกน้องที่มาอยู่กับเรานะคะ สองคนพอไหมคะ
น่าจะสองคนนี่แหละ
อา ขอตัวเลือกเป็นสองคนนะคะ
นี่เป็นผมเขียวด้วย
<chuckles>
นี่แต่คิ้วดำ
อา แล้วก็ใส่ชื่อว่าเป็น อู้
อุ๊ย อ้าปาก
เรนโบว์ อ้าว ไม่ใช่ เอาใหม่ อ๋อ นี่ไง เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว เมื่อกี้นี้คะ ใส่ชุดเรนโบว์หนึ่งคน เป็นน้องผู้ชาย
เมื่อกี้ผู้ เมื่อกี้คือเพื่อนครับค่ะ
อา แล้วคนนี้ก็เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่ง
เพื่อนอีกคนนี้คือตัวพี่สกายเมื่อกี้อ่ะ
อืมนี่คน
อันนี้คือตัวพี่สกาย
ใช่ พี่สกายมัด ชอบมัดทรงผมนี้นะคะ หม่ามี้ชอบมัดให้ ตอนนี้ก็กำลังงงอยู่ว่าตัวเอง
อันนี้แต่ย้อมสีหน้าม้ามันเนี่ย
อ่า เลือกชุดกันโอ้
สกายใส่
ชุดแมนมากเลยค่ะ อ้าว อุ้ยมีปีก เป็นนางฟ้าตัวน้อยอะ
แต่คือจริงๆมันเรื่องแสงในน้ำ
อุ้ย ปีกเรืองแสง ว้าว มันเท่มาก ถ้าเราลงไปในน้ำมันจะกลายเป็นชุดว่ายน้ำแบบเรืองแสง ดูจี้ เท่มากเลย
ตอนกลางคืนมันจะมีแสง
เอามันจะมีแสงปิ้ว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 เดี๋ยวนะคะ
ปิ๊บ
เราบ้านเรานี่ชอบฟังเพลงน่าดูเลยนะคะ มีทุกตรงเลยค่ะ อุ้ย เอิ่ม นี่คือเขาคือตัวอะไร
หมอมันคือตัว มันคือตัวตุ๊กตา
อ๋อ เขาคือตัวตุ๊กตุ่นนะคะ อุ้ย เราก่อกองไฟด้วย
แต่ละตัวเอามีรู้ไหมแต่คือจริงๆอ่ะแต่ละตัวมันก็มันก็จะแตกต่างกันอยู่
อ่า แต่ละตัวเขาก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนะคะ
คนนี้เขารู้สึกเบื่อมากเลย
แล้วทำยังไงถึงจะหายเบื่อล่ะคะ
เพราะว่าเขาเบื่อเพราะว่าเขาไม่อยากเขามีเพื่อนเขาไม่มีเพื่อนเล่นเขาเบื่อ
อ้าว แล้ว เราต้องทำยังไงถึงจะหาเพื่อนเล่นให้เขาได้ล่ะคะ
คือจริงๆคือเพื่อนเล่นมันบั๊ก
อ๋อ
มันเกิดอาการบั๊ก คือจริงมันบั๊กเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้
อา ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว หม่ามี้ก็ตัดช่วงบั๊กออกไปให้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็มาจัดใหม่อีกรอบนึง โอเค ว้าว เขาก็ดูอารมณ์ดีขึ้นนะคะ เพราะเราปรับปรุงการบั๊กไปเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> โอเคนะคะ สำหรับแม่บ้าน เอ่อพูวิลล่า
มีแบบตัวตุ๊กตาปลาด้วย
อือฮะ พูวิลล่านะคะ ก็เดี๋ยวฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยว ทำไมสำหรับวันนี้บ่อยจังเลยคะเนี่ย ตอนนี้นะคะ น้องก็มานั่งจุ่มมุมทำหน้าลุงเบา ฉันอยากจะมีเพื่อนเล่น ประมาณนี้หรือเปล่า โอเคค่ะ สำหรับแบบนี้ก็ฝากให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ อภิสกายจุ๊บ
อะไร มัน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 
ว้า เจอกันค่ะ
คลิปไปเลยค่ะ
อ่า